สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ part นี้เราก็อยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวเดนจิโมคุนะครับ แล้วก็ทีมน่าทำหรือที่ทีมที่ทำได้ยาวๆด้วยนะครับ โอเคเรามาดูสภาพอากาศกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีหิมะตกหนักนะครับ แล้วก็หิมะตกเล็กน้อยนะครับ ตอนช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับสำหรับหิมะตกหนัก แล้วก็หิมะตกเล็กน้อยนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ก็เป็นเวลา สอง ชั่วโมงนะครับสำหรับหิมะตกเล็กน้อย ส่วนโปเกมอนที่จะออกมานะครับ ก็จะมีตามนี้เลยฮะ เลจิไอซ์แล้วก็เลจิสติลนะครับ อามารุสแล้วก็ตัวแมวนะครับ มานิร่านะฮะ แล้วก็เขตระดับต่ำนะครับ จะมีโปเกมอนตัวนี้ออกด้วยนะครับ ที่เอาไว้ใช้ตีบอสนั่นเอง คือสามารถหาจับกันได้นะ ตัวนี้ต้องจับแล้วล่ะ ไม่จับไม่ได้นะครับ โอเค ทีมน่าทำนะครับ หรือตัวที่ทำได้ยาวๆนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ อืม ของคุณเจสัน ไอ อี นะฮะ ก็คือนี่ฮะอาเซอุสแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งตัว แล้วก็แบ็กไวคิวริมนะครับ อ่าซีการ์ดการ์ดอนนะฮะ จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทาปุโคโค่นะครับ แล้วก็ตัวปักสายฟ้านะฮะ อันนี้คือ top เก้า พลังของเขานะฮะ เขาบอกว่าพลังรวม เก้า ตัวของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านเลยทีเดียว ในเวลาเล่น เจ็ด เดือนเท่านั้นนะครับ ถือว่าโหดมากๆเลยนะฮะสำหรับคนนี้ ช่อง YouTube ของเขาไม่รู้ว่าช่องชื่ออะไรนะฮะ อยากติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเรามารีวิว skill คร่าวๆดีกว่านะครับ ของตัวปลั๊กสายฟ้านะครับ เดนจิโมคุนั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวธาตุสายฟ้านะฮะ ธาตุเดียวเท่านั้น แพ้ดินครับผม ถ้ามีตัวเขาอยู่ในอัลบั้มจะเพิ่ม Special Attack นะครับ skill แรกนะครับ ulti สร้างความเสียหายธาตุสายฟ้านะครับ Spec ตีโดนโปเกมอนที่ติดสถานะอัมพาตอยู่ คือ skill นี้ความแม่นค่อนข้างต่ำนะฮะ ประมาณว่าหลายฮิตนะฮะ หลายดอกเลยทีเดียวนะครับ แบบหมู่ด้วยนะ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ สามารถตีโดนโปเกมอนที่บินหรือเจาะดินอยู่ได้นะครับ skill ที่สองนะครับ สร้างความเสียหายสายฟ้า Spec เหมือนกันติดสถานะอัมพาตสาม turn นะครับ เป็นเวลาสาม turn โคตรเด็ด skill ที่สามนะครับ สร้างความเสียหายธาตุพืชทำให้ศัตรูที่ติดสถานะอัมพาตติด stun นะครับ ก็หลังจากติดอัมพาตแล้วก็ติด stun ได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับ สร้างความเสียหายธาตุความมืด ความเสียหายที่สร้างกับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่โดน control หรือติด debuff อยู่นะฮะ ประมาณนั้นเลยทีเดียว ถือว่าโหดมากๆนะครับ แล้วก็ skill ตั้งรับ บวก Special Attack ให้ตัวเองนะครับ ถือว่าโคตรเด็ดครับผม คุณสมบัติที่ใช้ก็เป็น Draconic นะฮะ นิสัยที่แนะนำเลยก็คือโบราณนะครับ หรือขี้ขลาดก็ได้ทั้งสองนิสัยนะฮะ คุณสมบัติที่สองก็แล้วแต่จะใช้แล้วกัน ตัวลิงก์ก็ค่อนข้างหายาก แต่ถ้าใครจะเปิดเติมก็อาจจะมีอยู่แล้วนะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดี สามารถเปิดได้เลยนะครับสำหรับวันที่ สิบหก โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า see you again นะครับ